สวัสดีค่ะ
ไม่รอแม่หรอก
<laughs> สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า มาตาไปซื้อข้าวผัดให้เนเน่เพชรกะชีโอ้เป่าหน่อยสิคายออก <laughs> สวัสดีก่อน สวัสดีป้าป้านะนะ
สวัสดีค่ะหนูมากินเกาหลีนะคะ
หนูมากินอะไรพูดดีๆ
มากินเกาหลี
มากินข้าวผัด
ผัดเหรอ
จ้ะ เคยกินข้าวปุ้น เบิ่งเสียงบั้งไฟพี่น้องถ้าฟังเสียงบั้งไฟนำกันเด้อเพิ่นเขาเจ้าจูดบั้งไฟล้านบั้งไฟแสน
ว้าว แม่นี้เผ็ดไหมน้ำเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดกินไหม มาจ้าพี่น้องจ๋า เนี่ยไปเอากล่องข้าวไหมแม่หน่อยกระติบข้าว เอาไหมแม่หน่อยเด้อ อัน ฝนกับเบื้องหาบรรยากาศดีทีฝนกับที่ตกเห็นไหมลูก
ไม่เห็น
ฮะ
ไม่เห็น
เบื้องแม่เอาเอง เออเอามา
ทำไมเชือกมันเป็นสีเหลืองอ่ะ
เชือกอีลุงทำให้
เหรอ
เออเอามาเร็วๆ แม่หิวข้าว
เราไม่ชอบสีแดงเหรอ
มันไม่มีสีแดงลูก
ลุงทิ้งแล้วเหรอ
จ้ะมากินหนูก็กิน
พ่อก็พูดแม่จะก็พูดใช่สิ
เออใช่ใช่ใช่กิน กินเอิญป้าป้านานากินน้ำได้ไหม กินน้ำน่องจ้า มาพี่น้อง กินข้าว
แม่หนูตัวเล็กหรือตัวใหญ่ แม่หนูตัวเล็กหรือหนูตัวใหญ่
ตัวใหญ่
มันก็พูดหนูตัวเล็กสิ
เออเออหนูตัวเล็กอยู่ถ้าหนูกินข้าวหนูก็จะตัวใหญ่
ถ้าหนูไม่กินไม่พอตัวใหญ่ กินโรงเรียนไม่ตัวใหญ่เลย
วันพุธ ก็ได้ไปโรงเรียนแล้วเนี่ยนี่ เปิดเทอมแล้ว
แม่โรงเรียนหนูเปิดเรียน
เปิดวันพุธ
ที่3ที่2แม่หนูเข้า โรงเรียนไหน เข้าเรียนหรือกับพี่พิมพ์หรือกับมันใหม่ เข้าโรงเรียนป.1หรือเข้าโรงเรียนป.3กับพี่พิมพ์
เข้ากับวันใหม่อยู่ห้องเดียวกัน
คิดไม่ออก
อยู่ห้องเดียวกัน
อยู่ห้องเดียวกัน
กับวันใหม่
กับพี่พิมพ์ด้วย
พี่พิมพ์อยู่ป.สูง
หนูอยากไปขึ้นป.สูงกับพี่พิมพ์ ไม่ขึ้นกับ มันใหม่หนูกลัว
ฟ้าห้องฮึมฮึมอยู่พี่น้องจ๋า
แม่หนูป้อนเองเก่งไหม
เก่งมาก
แม่ หนูให้ผู้ปกครองป้อนให้อีกเลย
หืม
หนูไม่ให้ผู้ปกครองป้อน
ก็หนูเก่งไง
แม่เอาผักหนูจะได้กินผักตัวสูง
เอาไหม
หนูจะได้กินผักสูง
หนูมีฟันเคี้ยวไหมล่ะ
ไม่
<laughs>
แม่ แค่มา แม่มันแค่มา แม่ทำไมถึงใส่ผักด้วยอ่ะ
มันก็ใส่ผักมาให้กินนะสิถ้าไม่ใส่ผักมันก็ไม่อร่อย
ไม่อร่อยอ่ะ
มากินแข่งกันใครจะกินหมดก่อนกัน
เอาไม่ต้องกินแข่งกันก่อน
บังไฟขึ้นแล้ว นี่ย่านเดี๋ยวเพิ่นย่านเสียงบังไฟเสียงพลุเสียงตะไลเสียงอันใดที่เป็นเสียงดังๆไหมพี่น้อง
กลับไปซื้อลูกไฟกับซึ่งสาสว่าง
กิน
แม่ทำไมไม่ถ่ายคลิปอยู่ไกลจัง
ไกลไหม
ไกล
มองไม่เห็นเลยเหรอ นั่นเก็บผักออกมาทำไม จันนากะไปหาหมอหมอนัด
ไม่ต้องไปหรอก
ไปบ่ไปยังไง
ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเจาะเลือดเจ็บ
<laughs> เจ็บติ หมอดูดเอาหลายโพดติ ดูดเอาซ้ำไหน
ดูดเอาซ้ำเล็กๆ
ทีนี้ก็เป็นคนป่วย
ไม่เป็น จะให้คุณหมอเป็นคนป่วย
หรอ
เราจะเป็นหมอ
หนูจะเป็นหมอเอง
แม่เพื่อนพาคุณหมอไปไหน
ไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลของคุณหมอหนูหรือโรงพยาบาลเขาเจ้า
โรงพยาบาลเขาเจ้า
เสียงไก่ขัน ให้หนูเห็นอะไรอยู่ท้องฟ้าที่มันหมุนอยู่อะอะไร ที่หมุนอะ
อะไร
อะไรที่หมุนอยู่บนหลังคา
อะไร
อะไรที่หมุนอยู่บนหลังคา
แม่ไม่เห็น
อะไร ที่หมุนอยู่หลังคาที่ปิ้วอะ
กังหันเหรอ
กลางหันให้ไว้ให้ ไก่ร้องเอ๊ะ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 วิว ถ้าสีระบายสี เล็บ ดาว ปี
กิน ฝนกับที่ตก บ้านในเนี่ยฝนตกไหม เนี่ยตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบอกป้าป้านานาสิ
ไม่ ไม่
ไม่ใช่บรรยากาศเป็นยังไงตอนนี้ร้อนหรือยังไง
ร้อนอีอีอี
ฝนกำลังจะตกบอกป้าป้านานา
ฝนกำลังจะไม่ตก ห้ามพูดกันตีเลยนะ
เหรอ เวลากินห้ามพูดกันเหรอ
แม่หนูไปเที่ยว
เนี่ยห้ามพูดกัน
ไปเที่ยว ฉันไปเที่ยวมา
ไปเที่ยวไหน ไม่ดี
จะกินตัวเองเลย จะกินตัวเอง
จะกินแม่เหรอ เพิ่นเบิง โทรศัพท์อัน TikTok แล้วบัดนี้อันมียายเฒ่า ยายเฒ่ากับลูกกับหลาน หลานเฮ็ดหยังยายเฒ่าบุ ฮ้องไห้ ข้อยแล้วว่าเป็นหยัง คิดฮอดย่า
อะไรวะ
แม่นบ่ เป็นหยังหั่น
ห้องไห้
ฮ้องไห้เฮ็ดหยัง
ยายอยากไปหายาเฒ่า
นี่น่ะอยากไปหาย่า มันไปบ่ได้
มันไปได้
ย่าอยู่คนละหม่อง
ว่าสิไป
ไปจั่งใด สักวันหนึ่งเราก็ต้องได้เจอย่า
เจอย่าอะไร
เจอย่าเพ็ง
ย่าเพ็งสวรรค์
ย่าเพ็งบนสวรรค์ล่ะ เพิ่นเบิ่ง อันหลานบังคับย่า
จ๋า
หลานบ่ให้ย่ากินข้าว เพิ่นเบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นฮ้องไห้ เพราะว่าเพิ่นเป็นหยัง เพิ่นมากอดคอแม่ น้ำตาออก เพราะว่า เอา เนเน่เป็นไร เพราะว่า เพิ่นเลยบ่ให้เบิ่งเลย
เบิ่งไปเบิ่งมา
เบิ่งไปเบิ่งมาก็ฮ้องไห้ แม่นบ่ เป็นหยังคือฮ้อง
ติดสติ๊ก
อู้ ฝน ฝน เห็นบ่ ขาวๆ ฝนมาแล้วพี่น้องจ๋า ไปก่อนเด้อจ้า เอา เร็วๆๆ ฟ้าวฮ้อง บ๊ายบาย ป้าๆ น้าๆ เร็วๆ ทุกจ้า เจอกัน
แล้วกันสิ
ฝาก
ฝากกดไลค์
น่ะ เห็นบ่ ไปก่อนจ้าพี่น้องจ๋า มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ลูกอยู่ข้างนอก
ไปไหน <laughs> ไปแล้วลูกข่อย ไปก่อนจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า